ไงฉันเองมาโก้ไงล่ะวันนี้ฉันจะพามาดูเรือใหม่ที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะเดี๋ยวฉันจะบินออกไปนอกเกาะก่อนนะ อย่างนี้นี่ สภาพเรือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ดูเดี๋ยวฉันจะบินเข้าไปใกล้ๆดูนะ สภาพเรือก็ ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวนะ ดูเห็นไหม มันจะเก่ามากเลยนะดู ให้เราทำการเข้าไปในนี้ มันก็จะกว้างขึ้นมากเลยล่ะดู เห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีที่รับ quest แล้วก็ฟาร์มเงินฟาร์มเวลต่างๆนะ ปัง อุ๊ยอุ๊ย ไม่ ตีแรงว่ะ นี่ขอฟื้นฟูแป๊บนึงเอาไปเด็กนี่ เป็นใครกัน แกเป็นใครเนี่ยเราต้องบินหนี โอ้โอ้มันยังตามมาอยู่ เฮ้ยวันนี้ ให้ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้า